อ่านพระวินัยปิฎกคัมภีร์ที่สี่จุลวรรคเล่มหนึ่งว่าด้วยสมุจยขันธกะ กัณฑ์ที่ยี่สิบสองคัมภีร์จุลวรรคว่าด้วยสมุจยขันธกะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เตนะโขปนะสมเยนะอัญญตระอัญญตโรภิกขุ ปริวัสสันโต วิภติวิภมิ โส ปุณะปัจจาคันตวา ภิกขุอุปสัมปทังยาจิเตภิกขุ ภควโต เอตมัตถังอาโรเจสุนติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงคัมภีร์จุลวรรคกัณฑ์ที่ยี่สิบสองว่าด้วยสมุจยขันธกะ เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ตอนบาลีดำเนินความตามวาระพระบาลี ที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า ในคราวนั้นมีภิกษุรูปหนึ่งซึ่งสึกไปในขณะอยู่ปริวาสแล้วกลับมาขออุปสมบทต่อภิกษุทั้งหลายอีก ภิกษุเหล่านั้นจึงกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรงทราบพระองค์จึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุสึกไปในขณะอยู่ปริวาสการอยู่ปริวาสของผู้สึกใช้ไม่ได้ ถ้าเขามาอุปสมบทอีกต้องไปปริวาสอีกปริวาสใดที่ให้ไปแล้วก็เป็นอันให้ไปดีแล้ว ปริวาสใดที่อยู่แล้วก็เป็นอันอยู่ดีแล้วต้องอยู่ปริวาสที่ยังเหลือ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุผู้อยู่ปริวาสกลับเป็นสามเณร ปริวาสของสามเณรใช้ไม่ได้ถ้าเขาอุปสมบทอีกต้องให้ปริวาสอีก ปริวาสใดที่ได้ไปแล้วก็เป็นอันได้ไปแล้วปริวาสใดที่เขาอยู่แล้วก็เป็นอันอยู่ดีแล้ว ต้องอยู่ปริวาสที่เหลือ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุผู้อยู่ปริวาสเป็นบ้าปริวาสของผู้เป็นบ้าใช้ไม่ได้ ถ้าเขาหายบ้าแล้วต้องได้ปริวาสอีก ปริวาสใดที่ได้ไปแล้ว ก็เป็นอันได้ไปดีแล้ว ปริวาสใดที่เขาอยู่แล้วก็เป็นอันอยู่ดีแล้วต้องอยู่ปริวาสที่ยังเหลืออยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าภิกษุผู้อยู่ปริวาสมีจิตฟุ้งซ่านปริวาสของผู้มีจิตฟุ้งซ่านใช้ไม่ได้ ถ้าเขาหายจิตฟุ้งซ่านแล้วต้องให้ปริวาสอีก ปริวาสใดที่ให้ไปแล้วก็เป็นอันให้ไปดีแล้วปริวาสใดที่เขาอยู่แล้วก็เป็นอันอยู่ดีแล้ว ต้องอยู่ปริวาสที่ยังเหลืออยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุผู้อยู่ปริวาสเกิดเวทนาหนักปริวาสของผู้มีเวทนาหนักใช้ไม่ได้ ถ้าเขาหายเวทนาหนักแล้วต้องให้ปริวาสอีกปริวาสใดที่ให้ไปแล้วก็เป็นอันให้ไปดีแล้ว ปริวาสใดที่เขาอยู่แล้วก็เป็นอันอยู่ดีแล้วต้องอยู่ปริวาสที่ยังเหลืออยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าภิกษุผู้อยู่ปริวาสถูกยกวัดเพราะไม่เห็นอาบัติ ปริวาสของผู้ถูกยกวัดใช้ไม่ได้ ถ้าเขาถูกเรียกเข้าหมู่สงฆ์ได้อีกต้องให้ปริวาสอีก ปริวาสใดที่ให้ไปแล้วก็เป็นอันให้ดีแล้วปริวาสใดที่เขาอยู่แล้วก็เป็นอันอยู่ดีแล้ว ต้องอยู่ปริวาสที่เหลืออยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุผู้อยู่ปริวาสถูกยกวัดเพราะไม่แก้ไขอาบัติปริวาสของผู้ถูกยกวัดใช้ไม่ได้ ถ้าเขาพ้นโทษแล้วก็ต้องให้ปริวาสอีกปริวาสใดที่ให้ไปแล้วก็เป็นอันดีและอันให้ดีแล้ว ปริวาสใดที่เขาอยู่แล้วก็เป็นอันอยู่ดีแล้วต้องอยู่ปริวาสที่ยังเหลืออยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุผู้อยู่ปริวาสถูกยกวัดเพราะไม่สละความเห็นอันลามกปริวาสของผู้ถูกยกวัดใช้ไม่ได้ ถ้าเขาพ้นโทษแล้วต้องให้ปริวาสอีก ปริวาสใดที่ให้ไปแล้วก็เป็นอันให้ดีแล้วปริวาสใดที่เขาอยู่แล้วก็เป็นอันอยู่ดีแล้วต้องอยู่ปริวาสที่ยังเหลืออยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุผู้ควรแก่มูลปฏิกัสสนะสึกไปมูลปฏิกัสสนะของผู้สึกไปใช้ไม่ได้ ถ้าเขาอุปสมบท อีกต้องให้ปริวาสอีกปริวาสใดที่ให้แล้วก็เป็นอันให้ดีแล้วปริวาสใดที่เขาอยู่แล้วก็เป็นอันอยู่ดีแล้วภิกษุนั้นต้องถูกทำมูลปฏิกัสสนะอีก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุผู้ควรแก่มูลปฏิกัสสนะกลับเป็นสามเณรหรือเป็นบ้าหรือมีจิตฟุ้งซ่าน หรือมีเวทนาครอบงำหรือถูกยกวัด เพราะไม่เห็นอาบัติหรือถูกยกวัดเพราะเหตุไม่แก้ไขอาบัติหรือถูกยกวัดเพราะไม่สละความเห็นอันลามก ปริวาสนั้นใช้ไม่ได้ถ้าเขาพ้นโทษแล้วต้องให้ปริวาสอีก ปริวาสใดที่ให้แล้วก็เป็นอันให้ดีแล้วปริวาสใดที่เขาอยู่แล้วก็เป็นอันอยู่ดีแล้ว ภิกษุนั้นต้องถูกทำมูลปฏิกัสสนะอีก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุผู้ควรแก่มานัตกลับเป็นสามเณรหรือเป็นบ้าหรือมีจิตฟุ้งซ่าน หรือมีเวทนาครอบงำหรือถูกยกวัดเพราะไม่เห็นอาบัติหรือถูกยกวัดเพราะเหตุไม่แก้ไขอาบัติ หรือถูกยกวัดเพราะไม่สละความเห็นอลามก ปริวาสนั้นใช้ไม่ได้ถ้าเขากลับมาอุปสมบทอีกหรือหายบ้าหายจิตฟุ้งซ่าน หายเวทนาครอบงำ ถูกเรียกเข้าหมู่สงฆ์อีกต้องให้ปริวาสอีก ปริวาสใดที่ให้ไปแล้วก็เป็นอันให้ไปดีแล้ว ปริวาสใดที่เขาอยู่แล้วก็เป็นอันอยู่ดีแล้วต้องให้มานัตแก่ภิกษุนั้นอีก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุผู้ประพฤติมานัตสึกไป หรือกลับเป็นสามเณรหรือเป็นบ้า หรือมีจิตฟุ้งซ่านหรือมีเวทนาหนักครอบงำ หรือถูกยกวัดเพราะไม่เห็นอาบัติหรือถูกยกวัดเพราะเหตุที่ไม่แก้ไขอาบัติ หรือถูกยกวัดเพราะไม่สละความเห็นอลามก การประพฤติมานะนั้นใช้ไม่ได้ถ้าเขากลับมาอุปสมบทอีกหรือหายบ้า หายจิตฟุ้งซ่านหายเวทนาหนักถูกเรียกเข้าหมู่สงฆ์อีก ต้องให้ปริวาสอีกปริวาสใดที่ให้ไปแล้ว ก็เป็นอันให้ไปดีแล้วปริวาสใดที่เขาอยู่แล้วก็เป็นอันอยู่ดีแล้ว มานะใดที่เขาเขาให้แล้วก็เป็นอันให้ดีแล้วมานะใดที่ประพฤติแล้วก็เป็นอันประพฤติดีแล้วต้องประพฤติมานัตที่ยังเหลืออยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุที่ควรแก่อภานสึกไปหรือเป็นสามเณร หรือเป็นบ้าหรือมีจิตฟุ้งซ่านหรือมีเวทนาหนักหรือถูกยกวัดเพราะไม่เห็นอาบัติหรือถูกยกวัดเพราะเหตุไม่แก้ไขอาบัติ หรือถูกยกวัดเพราะเหตุไม่สละความเห็นอลามกอภานนั้นใช้ไม่ได้ เมื่อเขากลับมาอุปสมบทอีก หรือหายบ้าหรือหายจิตฟุ้งซ่าน หรือหมดเวทนาหนักหรือถูกเรียกเข้า หมู่สงฆ์ อีก ต้องให้ปริวาสอีกปริวาสใดที่ให้แล้วก็เป็นอันให้ให้ดีแล้ว ปริวาสใดที่เขาอยู่แล้วก็เป็นอันอยู่ดีแล้ว มานัตใดที่เขาให้มานัตใดที่ให้แล้วก็เป็นอันให้ดีแล้วมานัตใดที่ประพฤติแล้วก็เป็นอันประพฤติดีแล้ว ภิกษุนั้นต้องอภานจบหมวดสี่สิบเพียงเท่านี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุผู้อยู่ปริวาสต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายข้อมีจำกัดข้อทั้งไม่ได้ปกปิดไว้ ภิกษุนั้นต้องถูกทำมูลปฏิกัสนะอีกดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุผู้อยู่ปริวาสต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายข้อมีจำกัดข้อปกปิดไว้ภิกษุนั้นต้องถูกทำมูลปฏิกัสนะต้องถูกให้สโมทานปริวาส สำหรับอาบัติเดิมเพื่ออาบัติทั้งหลายตามที่ได้ปกปิดไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุผู้อยู่ปริวาสต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายข้อมีจำกัดข้อปกปิดไว้ก็มี ไม่ได้ปกปิดไว้ก็มีภิกษุนั้นต้องถูกทำมูลปฏิกัสนะทั้งต้องให้สโมทานปริวาสสำหรับอาบัติเดิมเพื่ออาบัติทั้งหลายตามที่ได้ปกปิดไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุผู้อยู่ปริวาสต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายข้อในระหว่างไม่มีจำกัดข้อไม่ได้ปกปิดไว้ภิกษุนั้นต้องถูกทำมูลปฏิกัสนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุผู้อยู่ปริวาสต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายข้อในระหว่างไม่มีจำกัด แต่ไม่ได้ปกปิดไว้ภิกษุนั้นต้องถูกทำมูลปฏิกัสนะ ทั้งถูกให้สโมทานปริวาสสำหรับอาบัติเดิม เพื่ออาบัติทั้งหลายตามที่ได้ปกปิดไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุผู้อยู่ปริวาสต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายข้อ ไม่มีจำกัดข้อปกปิดไว้ก็มีไม่ได้ปกปิดไว้ก็มี ภิกษุนั้นต้องถูกทำมูลปฏิกัสนะ ทั้งต้องถูกให้สโมทานปริวาส สำหรับอาบัติเดิมเพื่ออาบัติทั้งหลายตามที่ได้ปกปิดไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุอยู่ปริวาสต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายข้อในระหว่าง มีปริมาณบ้างไม่มีปริมาณบ้างแต่ไม่ได้ปกปิดไว้ภิกษุนั้นต้องถูกทำมูลปฏิกัสนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุอยู่ผู้อยู่ปริวาสต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายข้อในระหว่างมีปริมาณบ้างไม่มีปริมาณบ้างแต่ได้ปกปิดไว้ภิกษุนั้นต้องถูกทำมูลปฏิกัสนะ ทั้งต้องถูกให้สโมทานปริวาสสำหรับอาบัติเดิมเพื่ออาบัติทั้งหลายตามที่ได้ปกปิดไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุผู้อยู่ปริวาสต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายข้อในระหว่างมีปริมาณบ้างไม่มีปริมาณบ้าง ปกปิดบ้างไม่ได้ปกปิดบ้างภิกษุนั้นต้องถูกทำมูลปฏิกัสนะ ทั้งต้องถูกให้สโมทานปริวาสสำหรับอาบัติเดิม เพื่ออาบัติทั้งหลายตามที่ได้ปกปิดไว้สำหรับภิกษุผู้ควรแก่มานัตและผู้ประพฤติมานัตต้องอาบัติเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าภิกษุผู้ควรแก่อภานต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายข้อในระหว่าง มีจำกัดข้อแต่ไม่ได้ปกปิดไว้ ภิกษุนั้นต้องถูกทำมูลปฏิกัสนะ ถ้าปกปิดไว้ต้องถูกทำมูลปฏิกัสนะด้วย ถูกให้สโมทานปริวาสสำหรับอาบัติเดิมเพื่ออาบัติทั้งหลายตามที่ได้ปกปิดไว้ด้วย ถ้าภิกษุผู้ควรแก่อภานต้องสังฆาทิเศษหลายข้อในระหว่างไม่จำกัดข้อปกปิดไว้ก็มีไม่ได้ปกปิดไว้ก็มี ต้องถูกทำมูลปฏิกัสนะ ทั้งต้องถูกให้สโมทานปริวาสเพื่ออาบัติเดิม สำหรับอาบัติทั้งหลายตามที่ได้ปกปิดไว้ ถ้าไม่มีจำกัดข้อทั้งไม่ได้ปกปิดไว้ต้องถูกทำมูลปฏิกัสนะเท่านั้น ถ้าไม่มีจำกัดข้อแต่ไม่ได้ปกปิดไว้ก็ดีปกปิดไว้บ้างไม่ได้ปกปิดไว้บ้างก็ดี ต้องถูกทำมูลปฏิกัสนะด้วยต้องถูกให้สมุทานปริวาสสำหรับอาบัติเดิมเพื่ออาบัติทั้งหลายตามที่ได้ปกปิดไว้ด้วย ถ้ามีจำกัดข้อบ้างไม่มีจำกัดข้อบ้างไม่ได้ปกปิดไว้ต้องถูกทำมูลปฏิกัสนะเท่านั้น ถ้ามีจำกัดข้อบ้างไม่มีจำกัดข้อบ้างแต่ได้ปกปิดไว้ก็มีไม่ได้ปกปิด ไม่ได้จำกัดข้อบ้างปกปิดไว้บ้างไม่ได้ปกปิดไว้บ้างก็มีก็ดี ตัวก่อนก็มี คงจะเป็นก็ดีแหละครับก็พิมพ์ผิดตัวก่อนก็ ต้องถูกทำมูลปฏิกัสนะทั้งต้องถูกให้สมทานปริวาส สำหรับอาบัติเดิมเพื่ออาบัติทั้งหลายตามที่ได้ปกปิดไว้จบหมวดสามสิบหกเพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้